ป้าก็ถักมาครบรอบแล้วนะคะ ได้ก้นกระเป๋าแล้ว คราวนี้เราจะขึ้นลายกันค่ะ ป้าถอดออก เส้นหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าจะขึ้นลาย ป้าจะใช้อีกสีหนึ่งนะคะ พอดีสีเข้มป้าจะเอาไว้เป็นก้น มันจะได้ไม่ค่อยเปื้อน เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลายมา ป้าก็จะเปลี่ยนเอาสีใหม่ขึ้นมานะคะ สีที่จะทำลาย ดึงสีส้มไว้ แล้วก็ ขึ้นโซ่ไปสองค่ะ ได้โซ่สองแล้วก็ X ลงไปที่มุมเลยค่ะ หลักแรกเลยนะคะ เนี่ย X ลงไปเลย หลักที่เรา ชิดกับที่เราเกี่ยวไหมขึ้นมาเนี่ยค่ะ หลักแรกเลย X แรก เสร็จแล้วก็ F ไปค่ะ ปล่อยสองห่วงแล้วก็ปล่อยอีกสองห่วง เสร็จแล้วพันหัวเข็ม แล้วถอยหลังกลับมานะคะ ตรงนี้คือหลักที่เราดึง เปลี่ยนสีใช่ไหม เราจะ ข้ามมาอีกหลักหนึ่งเนี่ย มาลงหลักติดกันนั่นแหละค่ะ เนี่ย ลงหลัก สุดท้ายของแถวที่ที่เราจบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา เกี่ยว X ขึ้นมา เอ้ย เกี่ยว F ขึ้นมา ปล่อยออกสองห่วงแล้วก็ปล่อยอีกสองห่วง มันก็จะได้แบบนี้นะคะ พอ F ถอยหลังกลับมา หลักหนึ่งแล้ว F ข้างหน้าสองหลักแล้วคราวนี้ ข้ามหลัก ข้ามไว้หลักหนึ่งนะคะ ข้ามไว้หลักหนึ่งเราเอาไว้มาเกี่ยวกับหลังมาเหมือนเหมือนหลักเนี้ยค่ะ ข้ามหลักหนึ่งแล้วก็เดินหน้าไปสองหลัก สองหลักนี้จะเป็น F ค่ะ ก็พันหัวเข็มเสร็จก็ F ไป เดี๋ยวปลายไหมเดี๋ยวป้าจะตัดนะคะ ก็เก็บปลายไหมไปพร้อมกันก่อน มันก็จะทับทับหลักนิดนึงก็จะดูยากนิดนึงนะคะ เนี่ย พอ F ไปสองหลัก เสร็จแล้วก็ F ถอยหลังกลับมาหลักที่เราเว้นไว้นะคะ เมื่อกี้นี้ที่เราเว้นไว้เนี่ยแทงเข้าไปในช่องนี้เลย อ้อมเข้าไปเลยข้างหลังแล้วก็พัน ดึงขึ้นมา ปล่อยเป็น F เหมือนกันค่ะ ก็ปล่อยทีละสองห่วงเนี่ย เสร็จแล้ว ก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ ไปต่อค่ะ ก็ข้ามหลักนี้แล้วก็ F ไปข้างหน้าสองหลัก เดี๋ยวหลักนี้ป้าจะตัดปลายไหมแล้วมันจะมองชัดขึ้น ปลายไหมมันบังอยู่ ต้องเก็บปลายไหมให้มัน สัก ยาวไปสักระยะหนึ่งมันจะได้ไม่ไม่หลุด เสร็จแล้วก็ถอยหลังกลับมา ก็แทง ตรง หลักที่เราเว้นข้ามไปเมื่อกี้เนี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเสร็จก็ปล่อยออกทีละสองห่วงเหมือน F ธรรมดาเลย F ถอยหลังกลับมานะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ F เดินหน้าไปอีกสองหลักเหมือนเดิมค่ะ ข้ามหลักหนึ่งแล้วก็เดินหน้าไปสองหลัก อ่า ปลายไหมมันจะหมดตรงนี้พอดี พอ F ไปข้างหน้าสองหลักแล้วก็ F กลับมา หลักที่เราข้ามไป นี่ ก็ F ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้มันผ่านจากแถวขึ้นมานิดนึงให้เป็น F เฉียงเฉียง F ที่เฉียงเฉียงเนี่ย พอจัดเดี๋ยวจัดลายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะเห็นลายชัดขึ้น ลายก็จะเป็นเอียงมา เอียงถอยหลังกลับมานะคะ เราก็ถักไป เอาคราวนี้จะเห็นชัดแล้วนะ พอถักกระเป๋ามันจะจับยากหน่อยนะ งานมันเป็นแบนๆ แล้วก็เป็นแข็งๆด้วย งานมันเป็นแข็งๆจะบีบก็ <laughs> มือ มือจับไม่หมด ก็ข้ามหลักหนึ่ง ข้ามหลักหนึ่ง แล้วก็ F ไปสองหลัก F หนึ่ง F สอง เสร็จแล้วพันหัวเข็มเสร็จก็ F กลับมา หลักที่เราข้ามไป พันหัวเข็มเสร็จ เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงขึ้นมาให้รอด แล้วก็ปล่อยออกสองห่วง แล้วก็ปล่อยอีกสองห่วง อันนี้ง่ายสุดแล้วนะ เสร็จแล้วก็ข้ามหลักหนึ่ง ข้ามหลักหนึ่งก็ลงไปสองหลักข้างหน้า ลายก็มีแค่นี้ค่ะ อันนี้คือลายแรกๆง่ายๆที่จะสอนนะคะ ใบนี้ก็จะเป็นลายนี้ทั้งใบ เดี๋ยวใบต่อไปจะเป็นอีกลายหนึ่ง ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องจากลายนี้นะคะ ลายนี้มองดูเหมือนเหมือนน้อยใช่ไหม เหมือนลายง่ายใช่ไหม แต่พอกว่าจะเสร็จเนี่ยก็นานนะคะ ก็เดินหน้าไปสอง ถอยหลังกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ กว่าจะเสร็จเป็นใบก็นานอยู่นะ อ่า เดินหน้าไปสอง ข้ามหลักหนึ่งใช่ไหมคะ ถอยหลังกลับมา อ่า อย่างนี้แทงเกี่ยวแล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงให้มันผ่านแถวขึ้นมานิดนึง แล้วก็ปล่อยสองครั้ง ก็จะได้แบบนี้ ลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เว้นช่องหนึ่ง เว้นหลักหนึ่ง อันนี้หลักของขานี้ใช่ไหม เว้นหลักนี้ แล้วก็ลงสองหลักเดินไปข้างหน้า หนึ่งหลัก สองหลัก พันหัวเข็มถอยกลับมาหลักนี้ ที่ข้ามไป เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงให้มันผ่านจาก จากใต้แถวขึ้นมา ดึงให้มันเลยขึ้นมาเท่าๆกันกับหลักข้างหน้าที่เรา F ไว้นะคะ ข้ามหลักหนึ่งลงสองหลัก เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง พันหัวเข็ม ลงถอยหลังกลับมา ความจริงเราจะลงไปข้างหน้าก็ได้นะ มันจะมี มันจะเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นลายอีกลายหนึ่งที่ต่อยอดลงไปข้างหน้า แต่ว่าที่ป้าให้ลงข้างหลังถอยหลังกลับมา เพราะว่ามันจะได้ทับโซ่สองที่เราขึ้นต้นเนี่ยค่ะ ลายที่ถอยหลังกลับมาเนี่ย มัน มันจะสวยกว่าลายที่เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้ามันจะมีรอยต่อ แต่ถ้าถอยหลังกลับมามันจะมาทับรอยต่อพอดี มันจะไม่เห็นรอยที่เราจบแต่ละแถวนะคะ นี่ข้ามหลักนี้ลงสองหลัก ตอนแรกป้าก็ถักตามที่เขาสอนนั่นแหละ พอถักไปถักไปแล้วพอจบแถว มันเห็นรอย มันเห็นรอยต่อ ที่เขาสอนเขาจะสอนให้ถักเดินไปข้างหน้า พอเดินไปข้างหน้า พอมาจบแต่ละแถวมันจะเหลือโซ่สองที่เราขึ้นต้นไว้ มันก็จะเห็นรอยเป็นโซ่สองโซ่สอง ป้าว่าถ้าถอยหลังกลับมาอย่างเงี้ย เวลาจบแถวมันจะเนียนมากกว่า มันจะสวยกว่า เราก็ถักต่อไปค่ะ ลายนี้ก็คือดัดแปลงมาจากลายตัวหนอนนั่นแหละค่ะ โซ่สอง พันหัวเข็มแล้วกลับมา แทงกลับมาหลักที่เราเว้นไว้หลักหนึ่ง แล้วก็ F ก็จะเป็น F ข้ามหลักหนึ่ง F เดินหน้าไปสองหลัก ถอยหลังหลักหนึ่ง เดินหน้าไปสองถอยหลังหลักหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ ถอยหลังหลักหนึ่ง ข้ามหลักหนึ่ง เดินหน้าไปสองหลัก อย่างเงี้ยค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนรอบเลยนะคะ จนเสร็จทั้งใบเลย เดี๋ยวตอนจบแถวเรามาดูกันว่าจะจบแถวยังไงค่ะแต่ด้วยลายก็จะมีแค่นี้นะคะ ไม่ยาก ไม่ยากแต่ก็จะนานเหมือนเดิมนะ ก็มันจะค่อยๆขยับไปทีละหลักช้าหน่อยนะคะ พอเป็นกระเป๋ามันก็จะจับยากหน่อย แล้วก็ต้องถักแน่นหน่อย ก็จะช้าหน่อยนะคะ ค่อยๆทำไป ยังไงกระเป๋าก็จะช้ากว่าหมวกอยู่ดีค่ะ หมวกจะถักง่ายกว่าตรงมุมนี้ก็คือพอเราเพิ่มสี่หลักไว้แถวที่แล้วใช่ไหมที่ป้าบอกเนี่ย แถวนี้ให้เพิ่มมุมสี่ มันก็จะมีผลตรงนี้แหละค่ะ ตรงตอนที่เราจะเลี้ยวเนี่ย กระเป๋ามันจะได้ไม่เหินขึ้น เสร็จแล้วเราก็เว้นหลักนึงใช่ไหมคะ ลงไปสองหลัก มันก็ยังจะเหินอยู่นะเนี่ย ป้าจะลงเป็นหลักเดียวกันไปเลยนะคะ อย่างนี้ รวบให้มันเหลือ รวบให้เป็น V แทน ลงหลักเดียวพอ กันก้นกระเป๋ามันงอขึ้น เนี่ย มันจะได้ไม่งอขึ้น นี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็เว้นหลักหนึ่งก็ไปเหมือนเดิมค่ะ ส่วนอื่นก็จะเหมือนเดิมนะ แค่ส่วนช่วงเลี้ยว มันจะมีปัญหาช่วงเลี้ยวอะค่ะ เวลาถักกระเป๋า ไปจับจับงานดูก็จะรู้ค่ะ เนี่ย พองอ พอมันต้องตั้งขึ้นใช่ไหม มันก็จะตั้งขึ้นประมาณนี้ มัน มัน มันจะเอ็นเอ็นออกไปหน่อย มันจะได้ไม่ดึงก้นกระเป๋าขึ้นมาด้วย ถ้าเมื่อกี้นี้ที่เรา ที่เราไม่เพิ่มเลย มันก็จะตั้งขึ้นมาแบบนี้เลย จะทำแบบไม่เพิ่มเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่เราชอบ จำลายได้แล้วใช่ไหมคะ ลายก็จะมีแค่นี้นะ ช้าๆ ข้ามหลักหนึ่ง ลง F ไปสองหลัก ลง F ไปสองหลัก พันหัวเข็มแล้วก็แทง แทงจากข้างใน เสร็จแล้วก็ดึงให้เชือกมันผ่านขึ้นมาให้ความสูงเท่าๆกับหลัก เสร็จแล้วก็ปล่อย F ปล่อยทีละสองหลัก เริ่มต้นก็คือจบแล้วลายหนึ่ง ขึ้นลายใหม่ ข้ามหลักหนึ่ง ลง F สองหลักเดินหน้าไปนะคะ F หนึ่ง F สอง เข็มเสร็จ F กลับมาลงที่ช่องที่เราข้ามไป หลักที่เราข้ามไป ดึงขึ้นมาให้มันพ้นจากแถวนะคะ ปล่อยสองห่วงแล้วก็ปล่อยอีกสองห่วง อย่างนี้ ก็จะได้อีกหนึ่งลาย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนรอบค่ะ ตรงที่ข้ามเราก็จะข้ามแต่ตรงมุมเหมือนกันนะ ตรงมุมก็คือลง F สองครั้งในช่องเดียวกันเลย ส่วนที่ข้ามหนึ่งหลักก็ข้ามปกติ แต่ส่วนที่เป็น F ลงช่องเดียวกัน ก็แค่นั้นค่ะ ก็จะข้ามแค่ตรงมุม สี่มุมเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย ลายก็จะมีแค่นี้ค่ะ ป้าก็ถักมาถึงมุมแล้วนะคะ ครบรอบแล้ว ก็จบเว้นหลักหนึ่ง ลงหลักถัดไปแล้ว มันจบแถวพอดีนะคะ ป้าก็จะลงที่หลักเดียวกันไปเลย จบแถวพอดี แทงกลับมาข้างหลัง ดึงขึ้นไปข้างหน้า เสร็จแล้วเวลาจบเราจบตรงนี้นะคะ ตรงโซ่สองที่เราขึ้นต้นเนี่ย ด้านในมันจะเป็นโซ่สองแล้วก็เป็น เอฟ หนึ่ง ถัดจากโซ่สองไปก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมคะ เราลงตรงหัวเนี่ย หัวของ เอฟ หนึ่ง นั่นแหละค่ะ ลง เสร็จแล้วก็ดึงลอดขึ้นมาเลย นี่ ก็จะตั้งขึ้นนิดนึง ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะขึ้นแถวต่อไปค่ะ ก็โซ่สอง โซ่สองเสร็จเราก็เดินไปข้างหน้าเหมือนเดิมค่ะ นี่นะ ลงหลักติดกันเนี่ยค่ะ ที่เราขึ้นต้นไว้นั่นแหละ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็ม เสร็จแล้วเราก็กลับมาลงหัวของหลักนี้เห็นไหมคะ หลักเฉียงเนี่ยมันจะมี ห่วงอยู่ด้านบนเนี่ย เราก็ลงห่วงนี้ แล้วก็ดึงขึ้นไป ดึงให้มันเฉียงขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ หนึ่ง หัวของ เอฟ หนึ่ง แล้วก็หัวของ เอฟ สอง เนี่ย หัวของ เอฟ สอง เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มเสร็จก็กลับมาเนี่ย เราก็จะมาลงหัวของหลัก เฉียงเฉียงเนี่ยค่ะ หลักเฉียงเฉียงนี่นะ หัวเขาจะอยู่ตรงนี้ เราก็ลงหลักของหัวเฉียงเฉียงเนี่ย แล้วก็ปล่อยออกทีละสองห่วง แล้วก็ พันหัวเข็มเสร็จเราก็ข้ามหลักเฉียงเฉียงเนี่ยไป แล้วก็ลงไปอีกสองหลักข้างหน้า เดินหน้าสองถอยหลังหนึ่งค่ะ เหมือนเต้นลีลาด <laughs> เดินก้าวหน้าไปสองก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวถอยหลังกลับมาก็มาแทงที่หัวของหลักเฉียงหลักนี้นะคะ เกี่ยวขึ้นมา ปล่อยออกสองแล้วก็ปล่อยอีกสอง พันหัวเข็มเสร็จ ข้ามหลักเฉียงเฉียงไป แล้วก็ลง หลัก F ลง F F ก็จะต่อกันขึ้นไปเห็นไหมคะ นี่